โครงการต่างๆที่รัฐบาลออกมาเพื่อที่จะเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดรอบใหม่นี่นะคะถ้าหากไปดูปลายทางเห็นแน่นอนค่ะว่าประชาชนจะได้เงินในการช่วยเหลือแต่ถ้าหากย้อนกลับไปถึงต้นน้ำเนี่ยมีการตั้งคำถามว่าเงินเหล่านั้นมาจากไหนและสุดท้ายเนี่ยเงินเหล่านั้นจะเพียงพอกับรัฐบาลในการใช้จ่ายเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจทั้งประเทศหรือไม่ค่ะ
ครับนโยบายการแจกเงินของรัฐบาลเพื่อเยียวยาคนที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ เรียกกันง่ายๆว่า helicopter money รัฐบาลลุงตู่พยายามที่จะเยียวยาคนในระลอกแรกคนที่ พูดง่ายๆเป็นกลุ่มที่สุ่มเสี่ยงที่สุดและเจอภาวะหนักหน่วงที่สุดจากรายได้ที่หายไป ผ่านโครงการเราชนะปาไป 30-31 ล้านคน
วงเงิน 200,000 กว่าล้านค่ะ
200,000 กว่าล้านครับ
ค่ะ
เอาเงินกู้ก้อนหนึ่งที่ใช้เยียวยา กับเงินกู้ก้อนหนึ่งที่เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจ จากการติดหล่มของไวรัสโควิดมาเยียวยาคน 200,000 กว่าล้าน เงินเยียวยาไม่พอหมดแล้ว ต้องไปผันเงินจากเงินก้อนฟื้นฟูเข้ามาใช้ ล่าสุดนี้ มีคนตกหล่นอยู่กลุ่มหนึ่งและเรียกร้องอย่างมากนั่นคือพนักงานบริษัทหรือว่าลูกจ้างบริษัทที่จ่ายเงินสมทบเข้าประกันสังคม คนกลุ่มนี้มีเท่าไหร่คุณวิลาสินี
ประมาณ 16 ล้านกว่าคนจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 มาตราด้วยกัน
ครับเฉพาะในมาตรา 33 ที่ต้องเยียวยาและเรียกร้องว่านี่คือเงินสมทบของฉัน 11 ล้านคน
ค่ะ
กำลังเรียกร้องอยู่ว่าจะหาเงินรัฐบาลพยายามทุกวิถีทางจะหาเงินจากขุมทรัพย์ไหนมาจ่ายคนเหล่านี้ ล่าสุดมีข้อตกลงร่วมกันจากการประชุมหลังจากถกเถียงกันมาอย่างยาวนาน จะใช้เงิน จากสองส่วนจะไปตกลงกันหนึ่งเอาเงินกู้จากก้อนฟื้นฟูเอามาใช้ ชดเชยคนประกันสังคมในมาตรา 33 ผ่านโครงการเรารักกันนะ
เรารักกัน
เรารักกัน จะปั๊มเงินเติมเงินให้กับคน ลูกจ้างประกันสังคมฟังทางนี้มาดูเลยครับ
ค่ะ
นี่คือมาตรการจะใช้ในการเยียวยาแรงงาน ที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33
มีอยู่ประมาณ 11 ล้านคนนะคะซึ่งอันนี้รวมคนต่างชาติหรือว่าเป็นคนต่างด้าวด้วย
ครับ
ถ้าหักแล้วเนี่ยจะเหลือประมาณสัก 10 ล้านคน
10 9 ถึง 10 ล้านคน
ใช่
เดิมทีเขาจะพิจารณากันอยู่ 3 ทาง 1 คือจ่าย 3,500 บาทตามเราชนะนั่นแหละ จ่ายเป็นรายสัปดาห์
ค่ะ
2 จ่ายไปเลยตุ้มคนละ 4,000 บาท
4,000 บาท
3 คนละ 4,500 ทั้งหมดทั้งมวลถ้าตามโครงการนี้จะต้องใช้เงินต่อเดือน 32,500 ล้านถึง 42,700 กว่าล้านครับ หลักการจะเป็นเช่นไร เขาบอกว่าตอนนี้นายกเห็นชอบแล้วหลังจากถกกันเป็นอัศวินโต๊ะกลม เพื่อหาทางเยียวยาคนเหล่านี้ที่เดือดร้อนอย่างหนัก ช่วยเหลือแรงงาน
มาตรา 33
รูปแบบจ่ายเหมือน
เราชนะค่ะเข้าแอปเป๋าตังค์ ผู้ประกันตนมาตรา 33 มีอยู่ประมาณ 11 ล้านคน
ได้หมดอยู่ที่ถามว่ากลุ่มเมียนมาเนี่ยจะได้ไหมเพราะลูกจ้างเมียนมาที่จ่ายเงินสมทบก็มีอีกลูกจ้างต่างชาติ
ต่างด้าวเยอะค่ะ
ต่างด้าวเยอะด้วย
expat อะไรที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเยอะ
ถามว่าเขาได้ไหมอันนี้ไปตกลงกัน
ค่ะ
เงื่อนไขคนที่มีเงินฝากเกิน 500,000 ไม่ได้รับ คนที่มีเงินเดือน 300,000 บาทเถียงกันเมื่อวานซืนที่ถกเป็นอัศวินโต๊ะกลมบอกคนกลุ่มนี้ได้ไหม สุดท้ายออกมาบอกว่าไอ้คนกลุ่มนี้ก็เดือดร้อนเหมือนกัน
ได้คุณสุชาติว่าไงรู้ไหมพี่โอคุณสุชาติบอกว่าอ้าวถ้าหากไปเอาเกณฑ์ไปจับเนี่ยคือเดือนละ 25,000 บาทเนี่ยนะแล้วถ้าอยู่ในออฟฟิศเดียวกันคนหนึ่ง 25,000 ไม่เกิน 20,000 อีกคนหนึ่งได้ 27,000 คนได้ 27,000 อาจจะไม่ได้แล้วสุดท้ายเนี่ยกลับกลายเป็นว่าอาจจะมีความบาดหมางกันในที่ทำงาน
ถูกสุดท้ายออกมาบอกว่าได้เพราะเดือดร้อนเหมือนกัน
ค่ะ
ต่อมาคำถามคือจะเอาเงินมาจากไหนล่ะพี่น้อง บอกว่าตอนแรกที่เถียงกันอย่างมากคือเอาเงินประกันสังคมมาใช้ เพราะเป็นเงินที่กันมาจากลูกจ้างที่เก็บนั่นแหละเอามาเยียวยาเขาแทน
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเงินประกันสังคมมันถูกล็อก สุดท้ายเถียงกันบอกว่าทั้งนั้นคนละครึ่ง
อันนี้ไม่ใช่โครงการคนละครึ่งนะแต่ไอ้เงินที่จะเอามาจ่ายมาตรา 33 เนี่ยต้องคนละครึ่ง
อันนี้ล่าสุดเป็นแบบนี้แต่จะเป็นจริงหรือไม่รอการประชุมครม.
ค่ะ
คราวนี้เรามาดู เงิน ในประกันสังคมถ้าจะเอามาใช้นะ ดูนะ ว่าประกันสังคมมีเงินไหม ไปดูเงินประกันสังคมที่จะเอามาใช้ประกันสังคมทั้งหมด มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งที่ดูแลอยู่คุณวิลาสินี
ค่ะ
เงินก้อนนั้นมีอยู่ทั้งหมด 2.2 ล้านล้านครับ เงินประกันสังคมที่เก็บคนเนี่ยอันนี้ไม่เอาแล้วนะ เงินประกันสังคมเนี่ยมีอยู่2 ล้านล้านครับ
ไปเพจต่อไปเลย
2 ล้านล้านปรากฏว่าเขาแบ่งออกไปเป็น4ก้อน
ค่ะ
นะฮะทั้งหมดของที่เก็บเงินจากสมาชิกประกันสังคมทุกมาตรารวมทั้งหมด16 ล้านคนเนี่ยนะแยกเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา33 11 กว่าล้านคน
ค่ะ
มาตรา39อันนี้อาชีพอิสระอะไรพวกนี้ว่าไปนะครับทั้งหมดทั้งก้อน 2.2 ล้าน บาท เงินนี้แบ่งเป็น4ก้อน ก้อนหนึ่งจ่ายประโยชน์ทดแทน4กรณีเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพตายก้อนนี้เอาไปใช้ไม่ได้ เพื่อลูกจ้างมีปัญหา 119,000 ล้าน จ่ายประโยชน์ทดแทน2กรณีกรณีแรกสงเคราะห์บุตรกับชราภาพอันนี้สำหรับคนแก่ครับเกษียณไปได้เงินแต่ก็ไม่ได้ 1.9 ล้านล้าน
ก้อนนี้เยอะที่สุดเลย
เยอะที่สุดครับ
มีเงินสำรองทดแทนกรณีชราภาพด้วยอีกประมาณสัก 1.5 ล้านล้านบาทด้วยกัน
เอาละสิเห็นไหมฮะยุ่งแล้ว เงินที่จ่ายประโยชน์ทดแทนสำหรับการว่างงานก้อนนี้นะครับที่จะนำไปใช้ได้เยียวยาคนได้
ค่ะ
มีอยู่ 160,000 กว่าล้านบาท เงินนี้ครับเอาไปใช้ได้ เงินต่อไปในส่วนของประกันมาตรา
เงินกองทุน
4นี่อาชีพอิสระเขาเอาไปแตะไม่ได้
40 ใช่ต้องกันไว้ให้เขาต้องกันไว้ให้เขาของเขา
เห็นไหมเพราะฉะนั้นตัวก้อนเดียวที่จะเอาไปได้ 190,000 กว่าล้านแล้วเงินทั้งหมดมันไปอยู่ไหนครับ ปรากฏว่าเงินประกันสังคมไปอยู่นี่ครับ ลงทุนไปแล้ว 2.1 ล้าน ล้านบาท
จากเมื่อสักครู่เราเห็นว่าเงินของกองทุนประกันสังคมเนี่ยอยู่ประมาณสัก 2.2 ล้านล้านนะ
เหลือเงินฝากที่เป็นเงินทุนหมุนเวียนเงินฝากเงินทุนระยะสั้นที่พร้อมแปลสภาพเป็นเงินสดได้ ภายในระยะ1วันถึง2วัน
120,000 กว่าล้านบาท มีอยู่เท่านี้
มีเท่านี้ คำถามคือถ้านำเงินมาจ่ายเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยจะเอามาจากไหนอะ คำตอบเดียว ขายหุ้น และหุ้นกองทุนประกันสังคมอยู่ที่ไหนมาดูนี่
ค่ะมาดูมูลค่าหุ้นที่ทางกองทุนประกันสังคมลงทุนแล้วเป็นมูลค่าที่เยอะที่สุดนะคุณผู้ชมนะมีทั้งหมดเมื่อวานที่เราสแกนเร็วๆนะพี่โอ70 กว่าตัวอันนี้เป็นยกตัวอย่างอันดับที่1ที่เราลงทุนเลยแล้วมีมูลค่ามากที่สุดคือปตท. ปตท.ประมาณสัก 20,000 กว่าล้าน
PTT เนี่ย 500กว่าล้านหุ้น
ค่ะ
20,000 กว่าล้าน ปูนซีเมนต์
ปูนใหญ่
SCG เนี่ย
ค่ะ
52ล้านหุ้น20กว่า20,000 กว่าล้าน
20,000 กว่าล้านเช่นเดียวกัน AOT
AOT
16 16,000 ล้าน
Advance
Advance 13,000 ล้าน KBank 11,000 ล้าน อันนี้น่าจะเป็น BDMS นะขออภัย 10,000 กว่าล้านบาท CPO 10,000 กว่าล้าน SCB 10,000 กว่าล้าน BBL 9,000 กว่าล้านแล้วก็ปตท.สผ.อีก 8,000 กว่าล้าน
ถามว่าเงินก้อนนี้จะขายหุ้นกลุ่มนี้ไหม ขายไม่ได้ เพราะเงินปันผลน่ะมันจะตอบแทนไปรองรับชราภาพไงถ้างั้นไปขายตัวไหนล่ะมาดูต่อไป
CPF
CPF
อีก 6,000 GC 5,600 กว่าล้าน
6,000 กว่าล้าน GC
CPN 5,600 กว่าล้านนะคะ BCP 5,100 กว่าล้าน แล้วก็ตัว WA นะ 5,000 กว่าล้าน HM Pro นะ Home Pro 4,000 กว่าล้าน LH 4,000 กว่าล้าน Top 4,000 กว่าล้าน CRC 4,000 กว่าล้าน แล้วก็เป็นอันนี้อะไรอะพี่โอ FT REIT เหรอกองทุน
กองทุนครับ
REIT เนาะเป็น
เป็นรีดครับ FTR
REIT อีก 3,000 กว่าล้าน
เป็นกองทุน 3,000 กว่าล้านถามว่าหุ้นเหล่านี้จะขายไหม ขายไม่ได้ไงเพราะมันมีผลตอบแทนอยู่เพราะฉะนั้นวิธีการเดียวเท่านั้น ขอเถอะลุงปันเงินฟื้นฟู เอามาใช้ก้อนนี้เถอะ แล้วทีนี้รัฐบาลมีเงินในฟื้นฟูเท่าไหร่มาดูนี่ไปเร็วๆเลยครับเราจะเห็นภาพสถานะของรัฐบาลรัฐบาลออกเงินกู้ทั้งหมด1ล้านล้านใช้ไปแล้ว500,000 กว่าล้าน
ค่ะ
นี่ยังไม่รวม200,000 กว่าล้านผ่านโครงการเราชนะนะ
ต้องถ้าจะนำมาต้องหักลบก่อนใช่ไหม
บวกเข้าไปเพิ่ม บวกไป200,000 กว่าล้านเป็น700,000 กว่าล้านแสดงว่าเงินคงเหลือเนี่ยเดิมทีเนี่ยที่ใช้แล้วเนี่ย
ก็จะเหลือประมาณสักเกือบ
เกือบ200,000 กว่าล้าน
300,000
ลุงตู่จะเหลือเงินอยู่แค่นี้ครับเพราะใช้ไปในโครงการเราชนะเนี่ยคนละ 7,000 2 เดือนเนี่ยไปแล้ว 201,000 ที่เหลืออยู่400,000
ใช่
กว่าล้านจึงเหลือ200,000 กว่าล้านเศษๆครับ
ลองนับดูพี่โอเหลือแค่ประมาณสัก 200,000 กว่าล้านแล้วต้องหัก1เดือนของผู้ประกันตนตามมาตรา33อีกประมาณ 40,000 กว่าล้านบาทก็จะเหลือประมาณสัก 160,000
ใช่
แสนต้นๆ
เอาละถ้างั้น ถ้าเอาเงินฟื้นฟูไปเยียวยาเป็นเฮลิคอปเตอร์แจกคน แล้วรัฐบาลจะเหลือเงินในการฟื้นฟูเศรษฐกิจที่กำลังพังพาบยังไงอะครับ ทำได้อีกก้อนหนึ่ง มาดูเงินกู้ในรายจ่ายของรัฐบาลในปี 64 นี่แหละ
ค่ะ
มันสามารถที่จะกู้ได้อีก600,000 กว่าล้านเอาจากอันเนี้ยเงินคงเหลือเนี่ย ในรายจ่ายของรัฐบาลเนี่ย เอาไปใช้จากงบขาดดุล
แสดงว่ายังมีเงินอยู่จำนวนนี้อยู่
เงินขาดดุลนี้ไปรองรับปีงบประมาณปี
ตกลงมีเท่าไหร่พี่โอ
64 ที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม
อีก 600,000 กว่าล้าน
เพราะเงินก้อนนี้ ทั้งหมดมันจะเหลือเพียงแค่400,000ครับไอ้200,000 กว่าล้าน ก้อนนี้หมดแล้ว
ใช่แผนงานเยียวยา
แถมมาดึงก้อนนี้ไปอีก 50,000 60,000 ล้าน
ใช่ ใช่ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
เพราะนั้นเงินฟื้นฟูเศรษฐกิจในภาวะวิกฤต ในมือของรัฐบาล จะเหลือน้อยด้อยค่าครับ ในการเยียวยาเศรษฐกิจของไทยที่กำลังตกเหว บริหารจัดการอย่างมีศิลปะ สามารถที่จะนำพาประเทศรอดได้ แจกกระจาย โดยไร้ทิศทาง ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาประเทศหลังจากนี้ไปที่จะเจอวิกฤตเศรษฐกิจหนักหน่วงที่สุดได้ ลุงตู่จะเอายังไงครับ